ดูนะครับ วันก่อนแขวนรถครับ วันนี้ ถุงขยะครับ รถ ครับ วันก่อนแขวนรถเข็น ไม่เข้าใจครับ ว่าคิดอะไรอยู่ครับ ก็รู้อยู่ว่า ต้องใช้ทางครับ ผม เข็นรถวีลแชร์เข้าออกทุกวันครับ แขนขาผมก็อ่อนแรงอยู่แล้วครับ ต้อง มาขยับ ถุงขยะ ขยับรถทุกวันเหรอครับ ผมไม่ไหวนะครับ มีมันสมองหน่อยครับ ทำอะไรคิดถึงคนอื่นบ้าง เห็นใจกันบ้างครับ ไม่ใช่นึกอยากทำอะไรก็ทำครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้า พูดแล้วบอกแล้ว ไม่เห็นใจกันก็ ผม จะแท็ก สำนักงานเขตบางกะปินะครับ แล้วก็ฝ่ายปกครองหน่วยที่เกี่ยวข้องครับ ช่วยมาดูมาแลให้ผมด้วยครับ ลำบากครับ ขอบคุณครับ